บางคนบอกว่าปล่อยวาง แต่จริงๆ แค่ยอมเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก ปล่อยวางไม่ใช่การทนเฉยกับสิ่งที่บั่นทอนใจ ไม่ใช่การยิ้มฝืนๆท่ามกลางความเจ็บปวด เพราะปล่อยวางไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ในที่เดิม หรือทนกับคนเดิมที่ทำให้เราทุกข์ซ้ำๆ การวางของร้อนไม่ใช่การกอดมันไว้ แล้วแกล้งทำใจนิ่ง แต่คือกล้าวางเพื่อไม่ให้โดนลวกอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่า โยโคทังอธิปันโนติ โสภิกขุ ผู้ใดระงับความโกรธได้ ผู้นั้นชื่อว่าภิกษุ ความโกรธ ความเจ็บ ระงับได้ ถ้าเรากล้าตัดสิ่งที่ทำให้ใจปั่นป่วน ปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยใจให้เจ็บจนด้านชา แต่คือรู้ว่าอะไรควรวาง แล้ววางมันอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะเราเลือกที่จะรักษาใจให้เบาขึ้นกว่าเดิม